เนี่ย
สวัสดีค่ะ ถุงมันขาด
โอ้ใส่มัดของถุงหมดนะ
โชค
ตายอาจารย์ฟอง
หากระปุกผงชูรสพ่อมันอยู่ดีโจกวันหนึ่งโอ้ยคือจะตายเนี่ยสับแล้วตำไม่เอาอะ
ทำได้แล้วเขาถ่ายอยู่
โอ้ย ชิมมันกันเด้อ ชิมไหมอะ
เร็วเลย
ปลาแดกอีกหน่อยบอก ไปหน่อยเด้อ น้ำตาลยังก็ใส่เด้อ พอละ โอเคเดี๋ยวเบิ้ง เฮ้ย ไม่ค่อยได้กินนะ ไม่ค่อยได้กินเลยอ่ะ ไม่สบายอ่ะ อีเด้อ อือ อุ้ยขอโทษ มือตามกล้อง
ไป เอาไป
มีถั่วพูนะ ผมเกลือนไว้เนี่ยระวังมือเด้อจัดป่อง
นี่ก็เลยเฮ็ดแบบ นะ
ถุงผงชูรสมันขาด
เนี่ยใจประมาณครึ่งถุงนี่แหละถุงละ120
ฟาด สบายดีพี่น้องครับมื้อนี้มายามพี่ปูครับผม มาบาดมายามเจลินครับ
เออ
มีหอดดาบเดียด
ตำบักหุ่ง คนตำบักหุ่งสู้กินพุ่นน่ะ
มาพี่น้องมา มื้อนี้มากินข้าวเมืองอุบลครับ อัศจรรย์ใจล้นเมืองอุบลคนลือสาเทียนพรรษาปราสาทเผิ้ง เทิงผาแต้มแห่งสะออน จากนั้นพาพี่น้องย้อนไปชมเมืองของดีน้ำสองสีมูลตกโขงบ่งบอกความประสานเชื่อม หน้าฝนเตรียมค่อยถ่าเบิ่งใสท่าละปานดินฟ้าลงมาแต่ง สอยสวรรค์แสงจันทร์น้ำตกแหล่งเมืองอุบลคนเที่ยวแหล่งนี่แหละคืออิ่มตา มาเด้อแม่ป้า มาเบิ่งดอกบัวสวย <laughs> บ่ได้กินง่ายดอกมื้อนี้ข้าได้จม ให้ได้บอกก่อนนี่เบิดมื้อก็บ่แล้ว มาแม่จานฟัง เฝ้าแดน มันจะดม
นั่งนั่งนั่ง ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง
เซิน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 
ตำบักหุ่งเจริน
โอ้ย อันผงชูรสเนี่ย
ชูรสมันนั่งใส่แต่มาเขา
ข่อยมักหลายจนใส่ข่อยห้วยฮอดหมอนข่อยนอนหมดตัว
โอ้
แต่นอนแซ่บ
นอนทับเอาก็ได้
โอ้ย ทีหนึ่ง มาพี่น้องมา
ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง
มาแม่เจ้าบ้าน แม่กินก่อนบ่ได้เด้
นั่ง
ข่อยอยากซิมเด้อ
ผงชูรสเนี่ย
เออ นั่นน่ะข่อยมักซั่นล่ะ
โอ้ย
นะครับ
แซ่บตัวเหรอ
ข้าวปุ้นก็มี
จะตำขายเด้อ
สีสันได้อยู่
มาเป็นแซ่บแซ่บแซ่บเลย มาพี่น้องมา
ชิมดูก่อนนะคะ
เอาอย่างเลย
มาแล้วบ้อง
มันแต่สีแซ่บแล้วสุรสเฮียจุก
ไปมั่งกันละ
ผมยังหลายอยู่นะผมยังดกอยู่
แห้งบวง
เนี่ยมึงก็ว่ามันเผาชัยภูมิเว้ย
จะกินเฮ็ดไปโลด
ก็มาใส่กรอกของคนรถ
แต่ก่อนมงคลบ่
มัมมันบ่
มัมบอก
มาเมืองคน
มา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 
เขาหำ
ขออนุญาตเอาอัน ขอบคุณลุงเด้อ เอาวาง
แซ่บตัวแบบนี้ ไปตำขายด้วย
แซ่บอย่างผงชูรสนะจ๊ะไม่ใช่แซ่บเพราะอะไรหรอ
จะได้จำหน้าโม
ขออนุญาตนะคะ
ไม่ยัง
แซ่บ
แซ่บ
หันหน้าไปมันต้องมีลบรับลบคมในเลย
มาเด้อพี่อ๋อเอ้ยทั้งเยอรมันเด้อ
เออ
แซ่บแซ่บแซ่บบ่ได้ตัว บ่ได้ตีแดงบอกเอาเรามาจักตอก
กินข้าวเราจะเดินทางต่อ
แดง
ไปใส่คะเนี่ย
ไปดาว
ไปดาวไปปากเซ่
ไปดาว
FC ทั้งผุดเราหลายหลาย
มาพี่น้องมา โอ้
โอ้
ใส่กินลาบเลือดโอ้โหใส่ตำบักหุ่งอย่างเดียวเลยป่ะเนี่ย
โอ้ยห่อเลย
เนี่ยครับลาบเลย
โอ้เมียงตำหงเมียงตำหง เมียงตำหงเออจัดวางเอาเด้อ
ไม่เวลากูนะ
นั่งนั่งนั่งเลย ได้บ่พอ เมียงตำหงก็มีมาเนี่ย
โอ้ ตัวหนามันกินข้าวเหนียวแต่บัดมอน
ข้ามเขา
ขอบคุณครับผม
เอา
งั้นเอาไว้ก่อนนะ
มามันได้เยี่ยม
โอ้เขียนซะเนาะ เฮ้ยจะมัด
บัง
เอาไปครับเยี่ยมเลย คำโปมใช่ปะ
เดี๋ยวซิมเบิ่งเด้อ
เดี๋ยวคำโปมเถอะ
ครับพี่น้องมามา อาจารย์ป่องเอาเดี๋ยวลาบเบือดบนท้องเจ้าเดียว
เขายังเขาโอ้โอ้เฮียน่ะตอนนั้นค้าไว้น้ำ
จังครับครับ ลาบเบือดครับ
แล้วเอาจานก็ถึงเอาจานก่อน
เสร็จก็เสร็จไปกินละ เฮ็ดเอง
เอาเนาะน้องเจ้า
ใส่ข้าว ลาบเลือด
ลาบเลือด
กินกินกิน ข้าวเจ้าก็มีได้ข้าวเจ้าข้าวเจ้า
โอ้ยมันเป็นแนว
ไม่เนี่ยวะ
แม่น
เดี๋ยวจะว่าพวกกิน
เอาจานเอาสามไงนะ
นั่นเดี๋ยวห้างมาหรอมาเลย
ตรงครับ
นะคะกินจนเป็นกรดไหลย้อนนี่นะกินหลายๆโอ้ยอันนี้แซ่บ
ฮึบโอ้ยยัดกล่องของในปากกันบ่นี่ แซ่บแท้นี่
เห็นในคลิปมันหน่อยไหม เขามีไงไหม
ฉันไม่ต้องถ่ายใกล้นะ iPhone 15 นะเธอ
โอ้
กินให้เพิ่มมึงที่ไหนเด้อ
น้ำมันหอดที่หาหรอ เอาไปปูกินครับ
นี่ตำบักหุ่งก็บ่กินตำบักหุ่งกินยังบ่กล้ากินตำบักหุ่งเลย คนตำบ่กล้ากินหมายความว่าจังได๋
กินอยู่
ถ้าอย่าพริกเด้อ
แล้วก็หลับเหนื่อยได้ไหมเนี่ย
แต่ว่าจานเขากล้อง แล้วเหรอ
แบบ
นี่ไป
มาเด้อค่ะ
นี่สิลงอันใดก่อนบัดนี้
ครับแซ่บไปดิ หมดก่อนมันสมแห้งจังหวะแซ่บ
อืม
ก็ดีกินไปกินมาสีเค็มเนี่ยแบบนี้นะ
แซ่บ
ผสมกับเค็มเดี๋ยวปูว่า
อืม มาพี่น้องมา บินโดดบินเดีย
อืม
มาไกล
มาไกลครับมาครับกินข้าวน้ำกันครับนี
มาเด้อพี่น้อง่เด้อ
สุดยอดบรรยากาศกินข้าวห่มผ้าครับพี่น้องครับมา
โอ้ยอย่าเพิ่งเศร้ากินก่อน
ครับนี่นะครับพี่น้อง
มาพี่น้องมา
เห็นจัดป่องกินกันเป็นเสียบเว้ยนู่นนะทั้งกินทั้งตบ อืม
อืม
นี่ กินไปกินมากินตำหูก็จะเลือดออกปากเขาจะว่าจังเลย
ลาดเลย
อืม อืม ยังบ่ได้
หยิบเอาเถอะค่ะ
นะครับสุดท้ายเอาสองช่อง
อืมกินเศร้า
อืม
กินแต่มันต้องมือคุยตัวอย่างยันน้ำมูกกี่เดือนนั่นละ กำลังมือแล้วมื้อเช้าเนี่ย อืม
เอา
อืม
ว่าแต่แม่ของช่อง
บ๊ายบาย
อืม